WaterMellow Kids.
มารู้จักระบบสุริยะทั้ง 8 ดวงกันค่ะน้องๆ ดาวพุธ
Mercury,
ดาวศุกร์
Venus,
โลก
Earth,
ดาวอังคาร
Mars,
ดาวพฤหัสบดี
Jupiter,
ดาวเสาร์
Saturn,
ดาวยูเรนัส
Uranus,
ดาวเนปจูน
Neptune.
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ WaterMellow จะพาน้องๆมาทำความรู้จักระบบสุริยะ solar system มีศูนย์กลางคือดวงอาทิตย์ ที่มีวงโคจรรอบดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงดังต่อไปนี้ค่ะน้องๆ มาดูกันเลย
Wow!
ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดค่ะน้องๆ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีความสว่างที่สุดเป็นลำดับที่ 3 รองจากดวงอาทิตย์นะคะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 2 ค่ะ โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะนะคะ ที่ภาวะแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 3 ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 4 ค่ะน้องๆ เป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดลำดับที่ 2 ของระบบสุริยะค่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 5 ค่ะน้องๆ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะค่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 6 ค่ะน้องๆ เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวนะคะที่มีวงแหวนสวยไหมล่ะคะ ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 7 ค่ะน้องๆ เป็นดาวเคราะห์แก๊สเต็มไปด้วยแอมโมเนียและมีเทนค่ะ ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายค่ะน้องๆที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ มีลักษณะผิวสีน้ำเงิน
I am the Mercury and I am the first planet from the sun. I am the Venus, I am the second planet and hottest one. I am the Earth, the third planet from the sun.
I am the Mars and the fourth planet from the sun. And I am the Jupiter, biggest one and the fifth planet from the sun. I am the Saturn, sixth planet from the sun with beautiful rings. I am Uranus and I am the seventh planet. I am the Neptune and I'm the last planet from the sun.